พี่บ่าวยังคอยห่วงหาเวลาไม่เจอ เมื่อถึงเวลาลบบ้านไปตัวห่างกันอยากคิดถึงเสมอ
น้องคิดทอดไอ้ละไอเด้อไอสิคิดทอดกันบ่
คิดถึงรู้ไหมคนดี
คิดทอดอีหลีฮู้บ่
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบหน้า
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจนี้คิดทอดอีหลีคือไอเท่านั้น
คิดถึงตอนเรากอดกันน้องรู้ไหม
มีโหด้วยใครจะบวชใครจะบวช มือแซกหรือเปล่า เฮ้เฮ้ พอจะได้จับมือยังไปน้ำกันหัวใจน้องมันสั่นอยู่ทุกเวลา
พี่บ่าวยังคอยห่วงหาเวลาไม่เจอ ถึงเวลาลบบ้านไปตัวห่างกันยังคิดถึงเสมอ
น้องคิดทอดไอ้หลายเด้อสิคิดทอดกันบ่
คิดถึงรู้ไหมคนดี
ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี พจน์คนยโสนะครับ เอฟ ซี วินิจ ออโต้ซาวด์นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้านะครับ วันนี้ก็ทั้งวันนะครับ ขอบพระคุณลูกค้านะครับ จากจังหวัดตราดนะครับ ที่มารับเองนะครับ แล้วก็ ชุดนี้นะครับ ส่งอำเภอ สอยดาวนะครับ สระแก้วจังหวัด จันทบุรีนะครับ ส่งจันทบุรีนะครับอำเภอสอยดาวนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับโอนเงินเรียบร้อยนะครับ เต็มจำนวนนะครับ พร้อมส่งอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ไว้วางใจทีมงานวินิจ ออโต้ซาวด์นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ ขอบพระคุณลูกค้า ทุกๆจังหวัดเลยนะครับ ที่สั่งออเดอร์เข้ามานะครับ ก็ อาจจะห่างเหินไปนานนะครับ ก็ ไม่ค่อยสบายนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่พจน์นะครับเข้ามาถ่ายนะครับ แล้วก็จะอธิบายว่าสาเหตุที่หายไปเพราะอะไรนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปโปรนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ กับ โปรโมชั่นใหม่พิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับชุดโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ชุดนี้นะครับ ยังคงราคานี้ไว้ก่อนนะครับ ฉลองปีใหม่นะครับ กับการเปลี่ยนแปลงนะครับ รูปแบบใหม่นะครับของวิดีโอโต้ซาวนะครับ ที่หลายๆค่ายนะครับ หลายๆท่านต้อง
น้องรู้ไหม
ทึ่งนะครับในการคิดค้นนะครับในการทำตู้ลำโพงของร้านวิดีโอโต้ซาวนะครับ อ่าเช่นเคยนะครับ การกลุตู้นะครับ แน่นอนนะครับ มาตรฐานเดิมนะครับ อ่าใหม่ล่าสุดนะครับ ฝาตู้นะครับ กันความสะเทือนสะท้านนะครับ วินิจ ออโต้ซาวด์นะครับกุยันฝาตู้นะครับ เสียงนะครับในสูตรของตู้ปิดนะครับ จะได้เสียงที่ตึกเลยนะครับไม่มีสั่นเลยนะครับไม่มีสั่นสะท้านแน่นอนนะครับเรา คิดค้นนะครับออกแบบนะครับสูตรตู้ของเรานะครับว่า
แม่ตัว
ลดการสะท้านของเสียงนะครับตอบสนองเสียงความถี่ต่ำได้อย่างดีนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ กุนะครับขอบนะครับด้วยโฟมยางอย่างดีนะครับกันความรั่วนะครับของเสียงนะครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับ กุใยแก้วนะครับตัวนี้นะครับเรากุใยแก้วแน่นเลยนะครับ
พี่ยัง คงเฝ้ารอวันพบนะ
เราอัดใยแก้วอย่างหนาเลยนะครับเดี๋ยวจะมีภาพนิ่งให้ดูนะครับ เราทำอย่างดีนะครับชุดนี้นะครับเพื่อต้อนรับปีใหม่ของ ปีหน้านะครับปีใหม่ปีนี้นะครับเราจะได้รับเครื่องเสียงดีๆจากทางร้านวินิจ ออโต้ซาวด์นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้า พี เอส สิบสอง นะครับสูตรใหม่นะครับ อ่าผมนะครับตั้งใจทำนะครับชุดนี้เป็นอย่างสูงเลยเป็นอย่างมากเลยนะครับพี
อย่าลืมนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
เอส ไม้อัดแท้นะครับข้างบนอ่าลืมบอกนะครับข้างล่างเป็น particle นะครับ อย่างหนาสีระเบิดอย่างหนานะครับส่วนตู้กลางนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม
ก็จะมีคางหมูนะครับแล้วก็พี เอส นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับที่ให้ลูกค้านะครับ ในชุดโปรโมชั่นพิเศษนะครับกับ Power Amp หกร้อย วัตต์เต็มนะครับเพียง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับย้ำนะครับ
หัวใจน้องมัน
ตู้บนนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับ
พี่บ่าวยังคอยห่วงหาเวลาไม่เจอ เมื่อถึงเวลาพี่บ่าวรบบาแม้ตัวห่างกันยังคิดถึงเสมอ
น้องคิดฮอดอ้ายหลายเด้อ
รับประกันนะครับเสียงกลางนะครับมิดโลมาเนื้อเนื้อนะครับเดี๋ยวคอยมาชมกันนะครับ